ชาก็ไปงาน kidzuka มานะคะ สนุกมากๆนะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปแล้วก็แบบเจอน้องๆเยอะมากๆนะ เจอยูทูบเบอร์หลายคนเลยนะคะ มีน้องๆเอาของมาให้ชาเพียบเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่เอาของมาให้นะคะ เดี๋ยวชาสัญญาว่าจะรีวิวทุกอันเลย ส่วนวันนี้นะคะ อย่างแรกคือผมสั้นใช่ไหมไปตัดผมมาเหมือนเด็กผู้ชายเลยอะ ส่วนคลิปนี้นะคะชาจะมารีวิวของที่ชาได้จากงาน kidzuka ก่อนละกัน อย่างแรกเลยคือนี่นะคะ น่าจะเห็นในคลิปที่แล้ว ทูพี่ chacha นะคะ อันนี้มาจากน้องบูมนะคะ น้องบูม Slime Shop คือสไลม์นั่นเองนะคะ จากเจ้าพ่อวงการสไลม์นะคะ คือจริงๆจะบอกว่าไม่ได้เล่นสไลม์มานานมากแล้วนะคะ เคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่งตอนแบบนานมากๆที่มันเพิ่งฮิตอ่ะ เคยลองทำแล้วก็แบบไม่ work อ่ะ ก็เลยเลิกทำนะคะ น้องบูมบอกว่าสีเนี้ยเป็นสีแบบ christmas เป็นแบบ special มากๆนะคะ มีขายที่ kidzuka เท่านั้นนี่ให้ดูสี นี่นะคะ ไม่ได้เล่นมานานมากอ่ะสไลม์ อุ้ย ยืดมาก สีน่ารักมากเลย เป็นสีแบบว่าสีแดง สีขาวเป็น christmas เลยนี่นะคะ มันดึงๆแล้วมันก็แบบไม่ติดมือเลยนะคะ แล้วก็แบบ ไม่เละอ่ะ คือเล่นได้เรื่อยๆเหมือนดินน้ำมันเลยอ่ะ เฮ้ย น้องบูมทำดีมากอ่ะ ดูดิ บีบแบบบีบสนุกจริงๆ เพลินมือมาก เย็นๆ เนื้อแบบแข็งแรงมากแน่นมากๆ ถ้าใครชอบสไลม์นะคะ อย่าลืมเข้าไปดู boom_slime shop นะคะ ไปซื้อจากเจ้าพ่อสไลม์ตัวจริง รับรองว่าเล่นสนุกมือแน่ๆนะคะ หอมด้วยหอมด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ น้องบูม ต่อไปนะคะ ก็มีนี่เลยเป็นถุงจาก kidzuka นะคะ อันนี้พี่เชอรี่ให้ชามานี่สองอันแรกนะคะ คือคลิปที่แล้วถ้าใครเห็นเนี่ย chacha ไปซื้อซองสุ่มมาด้วยซองละ99 ซื้อมา2ซอง ซองแรกได้โดนัท ซองที่2ก็ได้โดนัท <laughs> เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีน้องนะ ชื่อน้องแก้ม เดินไปเดินมาแล้วแบบเห็นแบบชาได้ซ้ำอะไรอย่างงี้ น้องก็เลยเอามาแลก เป็นดาวนะคะ กลิ่นทะลุเลยอ่ะ หอมอ่ะ บีบให้ดู เฮ้ย slow แต่ไม่ slow มาก แปลว่าบีบสนุกชาชอบแบบนี้ ต่อไปนะคะ เป็นแบรนด์โคโค่นะคะ แพ็กเกจสีม่วง อันนี้เป็นเหมือนดาว แล้วก็มีแบบลายกาแล็กซี่หรือว่าลายดาว sparkling อยู่ข้างบนนะคะ วิบวับวิบวับ สวยอะ อันนี้สวยอะ ดูดิ ข้างหลังเรียบๆนะ ให้ดูนะ เฮ้ย ชอบ ชอบแบบนี้มากเลย แบบที่แบบ มันไม่ช้าจนเกินไป เฮ้ย ชอบอันนี้นี่น่ารักจังเลยอะ ชอบ ชอบ ชอบสองอันเลย อันต่อไปนะคะ อันนี้คืออยู่ในถุงที่พี่เชอรี่เตรียมให้นะคะ อันนี้ก็เป็น Foxy Fox นะคะ เป็น Moose กับ I Bloom นะคะ อันนี้เลย คือเขาคงเห็นคนไทยเล่นเยอะอะชาว่ามีคำเตือนเป็นภาษาไทยเลยเนี่ย อุ้ยน่ารักมากเลยอะ แบ๊วมาก จมูกสีแดงด้วยน่ารักมีหาง บีบหางก่อน เฮ้ย ชอบอะคือมันบีบได้เรื่อยๆเนาะ อุ้ยอันนี้คือขนมปังปอน ใหญ่มาก เป็นของ Cutie Creative นะ นี่ ใหญ่อะ อุ๊ย นุ่มมาก ดมก่อน กลิ่นขนมปัง น่ารักอะ ลื่นมาก นี่ texture เป็นขนมปังนะคะ น่ากินมากเลยอะ ข้างใต้มีลายเส้นด้วยเขียนว่า Cutie Creative นี่โห นุ่มมากอะ ชอบอะ โอ้โห สโลว์มาก ชอบอะ อันนี้ก็นุ่มมือนะคะ อุ้ยนี่แบบดีอะ อันสุดท้ายนะคะ ในนี้ นี่เลยสีเขียว อุ้ย เป็นกีวีโห กลิ่นกีวีกระเด็นออกมาเลยนะคะ จัมโบ้กีวีนะคะ ของภูนิมารุนั่นเอง นี่มีลิงอยู่ข้างหลังด้วย นี่นะคะ เขาจะมีเหมือนแท็กให้เราด้วย โอ้โห ใหญ่อะ มีสติกเกอร์เหมือนเวลาเราซื้อผลไม้มาจริงๆด้วยอะ ดูดิ นี่ ก้นกีวี ไม่เคยเห็นก้นกีวีเลยเป็นแบบนี้หรอ เฮ้ย อันนี้ดี น่ารักอะ คลิปนี้หมดแล้วนะคะ เอามาโชว์กันนิดๆหน่อยๆนะคะ ของที่ได้จากวันงาน kidzuka แต่ว่าอันนี้น่ารักมากอะ คือสีมันน่ารักอะดูดิ ไปแล้ว บ๊ายบาย